สวัสดีคณะครู ผู้ปกครองและนักเรียนทุกท่าน ยิ่งใหญ่เพื่อเทิดพระเกียรติแด่พระองค์ท่าน ในโอกาสฉลองพระชนมายุครบ หกสิบ พรรษา ดังนั้นในปีนี้การจัดงานสืบสานความเป็นไทยของโรงความดีปีมหามงคล ในนามของคณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองที่ได้มีส่วนร่วมในการจัดการแสดงครั้งนี้ จึงได้ร่วมกันจัดการแสดงชุดเจ้าฟ้าของคนเดินดินขึ้น เพื่อร่วมเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และในลำดับจากนี้ไป ขอเชิญชมการแสดงชุดเจ้าฟ้าของคนเดินดินได้ณบัดนี้ค่ะ
ฉันคิดถึงเธอตั้งแต่หัวค่ำจนอุสาสา
จนอุสาสา
ด้วยเกิดความรัก ผุดขึ้นที่กลางวางหทัย
วางหทัย
รักเธอเต็มดวงใจ
รักเต็มดวงใจ
ยอดพิสมัย ยอดรักอะไรโอ้จอมขวัญชีวิต
ฉันคิดถึงเธอ ด้วยเกิดความรัก ผุดขึ้นที่กลางวาง
ภาวนาลี
วันนาลี
เราจะรักภักดีร้อยวิญญาณชีวิตที่วัดนาลีเอ่ย
ฉันคิดถึงเธอ ตั้งแต่หัวค่ำจนอุสาสา
อุสาสา
ด้วยเกิดความรัก ผุดขึ้นที่กลางวัน ฤดี
วางดี ใจเราตรงกัน
วิญญาณสัมพันธ์
ภาวนาลี
วันนาลี
เราจะรักภักดีร้อยวิญญาณชีวิตที่วัดนาลี
ขนาดวันนี้มันซ้อมใหญ่นะคะคราวหน้าขอให้ได้อย่างนี้ เลยนะคะ
ไหมคะพี่เล็ก
ใช่ครับ ได้ข่าวมาว่าปีนี้พระองค์ท่านทรงมีพระชนมายุครบ หกสิบ พรรษา หลายๆ หน่วยงานก็จัดงานกันตั้งมากมาย แต่หน่วยงานของเราเนี่ยขายบัตรหมดเกลี้ยงเลยนะครับ
ค่ะโชคดีจังเลยนะคะที่ทางเราได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนโครงการในพระราชดำริของพระองค์ท่านนะคะ
ที่ทราบมามีทั้งโครงการเอ่อหน่วยแพทย์พระราชทานอย่าใช้หน่อยหน่วยแพทย์พระราชทานโครงการแว่นตาพระราชทาน โครงการจัดแล้วก็ส่งต่อผู้ป่วยอะแล้วก็
เออไล่ไล่ไปก็คงจะไม่หมดนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะขอพานักร้องไปพักผ่อนก่อนนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันฉาก finale เลยนะคะ
สวัสดีค่ะพี่ต้องขอโทษด้วยนะคะ วันนี้มาช้าไปนิดนึงอะค่ะ
ไงล่ะคะเดินสายหลายงานละสิท่า
ใช่ค่ะ
ลงจากงานกาชาดก็รีบบึ่งมาเลยค่ะพี่
ใช่ค่ะพี่ ปีนี้ผมก็เพิ่งเสร็จจากงานกาชาดเมื่อกี้นี้เองนะคะ ไปช่วยงานกาชาดทุกปี งานกาชาดปีนี้เราจัดยิ่งใหญ่กว่าทุกปีเลย เนื่องจากว่าเราต้องการจะจัดงานเฉลิมฉลองให้พระองค์ท่านนะคะ เพราะว่าพระองค์ท่านเป็น องค์อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยด้วยนะคะ
ค่ะเอาละเอาละเดี๋ยวเราซ้อมกันเลยแล้วกันนะคะ ขอดนตรีเลยค่ะ
รักปักใจ โอ้ใครช่วยฉันที ทุก นาทีดังไฟมาจี้เหลือที่บรรเทา อาวรณ์ใจร้อนรนพวักพวน ปนซึมเศร้า ตรึงหรือไทยให้หลงเมา หัวใจกระเซานี่ตัวเราหรือตัวใคร ครั้งแรกก็เพียงเห็นกันนึก นึกวันกระสันหัวใจ พอรู้ตัวที่ไหนได้เหลือจะห้ามใจให้บางให้เบา รักปัก ใจ ผู้ใด ใครไหนเล่า คิด มันเท่าเพราะความมึนเมา หัวใจ แล้วนี่ตัวเราหรือตัวใคร นี่แหละที่เขาเรียกกันรัก รักมันกระสันมัดเกลียว ใจนั้นเต้นเป็นเสียงเดียว รักแท้แน่เที่ยวไม่ลืมไม่เลือน ใครไหนเล่า คิด บร เท่าเพราะความมึนเมาเหลือเป่าปั่นไป นานวันมันลุกลามแม้เรายิ่งห้ามคนเดียว นี่แหละที่เขาเรียกกันรัก รักมันประสานมันเกลียวใจนั้นเต้นเป็นเสียงเดียวรักแท้แน่เชียวไม่ลืมไม่เลือน
ขอบคุณค่ะ
สุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดนอนใจไปเปล่า เกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวซึมเศร้าอย่ามัวสงสัยมันเป็นไร เชิญสำราญรวมเบิกบานดวงใจ ลืมทุกข์ไป ทำให้ใจ เริงเรื่อสุขกันจะดี อย่ามัวรีรอ อย่ามัวท้อเที่ยวชื่นใจ โลกคือละครทุกตอนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่ามัวอะไร ใจไปเปล่า อย่ามัวสงสารเราทนมัน อย่ามัวสงสัยสู้มันเป็นไร เชิญสำราญรวมเบิกบานดวงใจ ลืมทุกข์ไป ทำให้ใจ เริงรื่น สุขกันเถิดดี ก็อายุยืน ชื่นใจ เคยร่วมงานการกุศลโรงเรียนตำรวจตระเวนเรื่องการพัฒนาคุณภาพชีวิตควบคู่ไปกับการพัฒนาการศึกษาเลยนะคะเชิญค่ะเชิญนักแสดงเลยค่ะ พี่นศพี่นศ อ่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะเรียนเชิญอาจารย์ด้วยนะ คือครูผู้ที่ให้การศึกษา คือรอยยิ้มแห่งความหวังจากฟากฟ้า คือเมตตา แบ่งเบา ราชภาระนานา ทรงเป็นขวัญใจของประชาชน คือสิมารีที่หล่อหลอมจิตใจคนไทยทุกคน คือภาพจำฝังใจ ที่สุขทุกข์ทั่วทิศนี้ คือดนตรีกวีศิลป์ที่สืบสาน สายทานประสานไทยสู่สากล ราชภาระนานา ทรงเป็นขวัญใจของประชาชน คือสยามจิตใจคนไทยทุกคนไทยคุณตาคือเจ้าฟ้า ของคน เดินดิน ภาพจำฝังใจ ที่คนไทยคุ้นตา คือเจ้าฟ้าชกุมารีที่หล่อหลอมจิตใจคนไทยทุกคน เดินดิน
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ขอเสียงตบมือด้วยครับครับ